เรื่อง ผีแม่ลูกอ่อน ณ หมู่บ้านเล็กๆ ในหุบเขาที่ผู้คนเริ่มทยอยย้ายออกไปเพราะความเจริญไม่เข้าถึงเหลือเพียงไม่กี่ครอบครัวที่ยังฝืนอยู่ต่อหนึ่งในนั้นคือ ยายแสง หญิงชราที่อาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านไม้เก่าโทรมหลังหนึ่งที่ปลายหมู่บ้านบ้านของยายตั้งอยู่ใกล้ป่าทึบที่คนในหมู่บ้านเล่าลือกันว่าเฮี้ยน ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้หลังพระอาทิตย์ตกเพราะมีเรื่องเล่าหนึ่งที่ยังฝังใจคนรุ่นเก่า เรื่องของผีแม่ลูกอ่อน หลายสิบปีก่อนมีหญิงสาวชื่อ เดือน อาศัยอยู่กับสามีในกระท่อม หลังเล็กใกล้ป่าทึบเดือนตั้งท้องกับลูกคนแรก และดูเหมือนจะเป็นเด็กที่สามีของเธอรอคอยอย่างยิ่งวันหนึ่งสามีของเดือนออกไปหาของป่าแต่กลับไม่กลับมาอีกเลย ไม่มีใครพบศพเขา และไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน เดือนเสียใจจนแทบบ้า และในที่สุดก็คลอดลูกออกมาเองลำพัง ในกระท่อมไม่มีหมอ ไม่มีใครช่วยเหลือเด็กคลอดออกมาตายคลอดเดือนเสียเลือดมาก และสุดท้ายก็ตายตามไปในคืนนั้นเอง แต่คนในหมู่บ้านบอกว่าพวกเขายังได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ในตอนกลางคืน จากป่าและบางคนที่ผ่านไปแถวนั้น จะเห็นเงาผู้หญิงอุ้มเด็กเดินอยู่ริมทางเธอจะค่อยๆหันหน้ามาใบหน้าเศร้าหมองดวงตาดำมืด และพูดเพียงว่า ช่วยลูกฉันด้วยเขาหนาวเขาหิว คนที่ตอบรับหรือยื่นมือช่วยเธอจะหายตัวไป โดยไร้ร่องรอย และบางคนจะพบเพียงผ้าห่อตัวเด็กเปื้อนเลือดวางอยู่ที่ประตูบ้านของพวกเขาในเช้าวันต่อมา ยายแสงรู้จักเรื่องนี้ดีเพราะเธอเคยเป็นคนทำคลอดในสมัยนั้น แต่เธอกลัวจนไม่กล้าออกไปช่วยเดือนในคืนที่เธอเจ็บท้องคลอดยาย จึงแบกรับความรู้สึกผิดมาทั้งชีวิต และในค่ำคืนฝนตกหนึ่ง ขณะที่ยายจุดตะเกียงรอเวลานอน ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ ติ๊กติ๊กติ๊ก ยายช่วยลูกฉันด้วย ยายแสงใจหายว่าบมือสั่นตะเกียงดับพรึบบรรยากาศเย็นเฉียบลงอย่างผิดปกติเสียงลมหอบหวีดหวิวเข้ามาทางช่องหน้าต่าง ยายเขาหนาวช่วยหน่อย ยายตะโกนไล่ผีเสียงสั่นเทาแต่ประตูเปิดออกเอง โดยไม่มีลม และที่หน้าประตูมีหญิงสาว ผมยาวเปียกชุ่มพรุนเลือดอุ้มทารกหน้าซีด ในผ้าห่มเก่าๆยืนอยู่เธอยิ้ม เผยฟันสีดำและเน่าเปื่อย เธอก้าวเข้ามาพูดด้วยเสียงเบาแผ่วแต่เจือแค้น ยายทำไมวันนั้นไม่ช่วยฉัน เช้าวันต่อมาคนในหมู่บ้านพบว่าบ้านของยายแสงเปิดประตูทิ้งไว้มีแต่เสียงเด็กทานร้องแผ่วเบาอยู่กลางบ้าน แต่ไม่มีร่างของยายแสงมีเพียงผ้าห่อตัวเด็กเก่าๆเปื้อนเลือดวางอยู่ หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าอยู่ใกล้บ้านหลังนั้นอีก และเรื่องเล่าของผีแม่ลูกอ่อน ก็ถูกเล่าขานต่อมาอย่างเงียบๆจนถึงวันนี้ แต่บางคืนถ้าคุณได้ยินเสียงเด็กทานร้องในความมืดอย่าหยุดฟัง อย่าหันไปมอง และอย่าเผลอเปิดประตูไม่ว่าใครจะมาเคาะ